สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงวัดจำปาทองนะ บ้านกระสัง ตำบลกระสัง อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้ก็ผมจะมาตามติดหน่วยจำปาทองนะครับ ท็อปทอร์นาโดนะฮะ วันนี้ได้ข่าวว่ามาฉายอยู่ที่วัดจำปาทองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะฮะด้านในนะฮะ ตอนนี้ก็ขับรถมานะประมาณ น่าจะสองร้อยเมตรนะครับ ประมาณสองร้อยเมตรก็ ถึงทางเข้าวัดนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เนี่ยด้านหน้าจะเป็นทางเข้าวัดนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูครับว่าหนังฉายอยู่ตรงไหนนะครับ วันนี้ท็อปทอร์นาโดนะครับ วันนี้ นี่หน้าวัด จำปาทองนะครับผม วันนี้เขามีงานนะครับ นั่นฝั่งนู้นนะครับ น่าจะเป็นจอหนังนะครับผม นี่ครับผม จอหนังจะอยู่ฝั่งด้านนอกนะครับ โอ้ ตากข้าวเต็มเลย ตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะจุดหมายปลายทางของเราวันนี้ สำหรับวันที่สิบห้านะ พฤศจิกายนนะกับงานลอยกระทง วันนี้เรามาชมท็อปทอร์นาโดนะ นี่ครับผม ทีมงานปาดุดนะครับ ทีมงานมาตรฐาน เจ้าแรกครับผมในอีสานใต้นะดอกยี่สิบสี่นิ้วนะครับผม แล้วก็คุ้มพลัง หนักแน่นมากครับผมชุดนี้นะ ในทีมงานก็น่าจะมาติดตั้งตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผมนะตั้งแต่เมื่อวานนะ ตอนนี้ก็ติดตั้งระบบเป็น ที่เรียบร้อยแล้วนะเสร็จแล้ว วันนี้ก็ power ครับตัวใหม่นะครับผม ย้อนแสงครับผม เดี๋ยวชม power ก่อนเลยแล้วกันนะครับมาถึงแล้วนะ เนี่ย ด้านหน้าก็จะเป็นเครื่องฉายนะครับ ใช้สีหัวนะครับผมนะเครื่องฉาย ชัดเจนนะสมคำล่ำลือนะจำปาทองท็อปทอร์นาโด นี้ลง สิบหกเมตรนะครับ ตู้เบสยี่สิบสี่นิ้วนะฮะ อันนี้รถหน่วยนะคันใหม่ ซินไฮเทคครับผมสวยทีเดียวนะ สิบล้อนะครับ บรรยากาศวันนี้ร้อนมากนะครับ ชาวบ้านก็ตากข้าวนะครับช่วงช่วงเช้านะ ตากข้าว ช่วงเย็นก็น่าจะเก็บนะครับผมนะเพื่อให้แฟนหนังกลางแปลงได้ชมกันนะครับ นี่ก็ เอส เอ นะครับผมลำโพงยี่สิบสี่นิ้วนะฮะ เอส เอ นี่ให้ชมใกล้ๆนะครับ โครงจอใช้เหล็กกังวาไนท์นะครับ สวยงามครับผมหน่วยนี้ ที่เด็ด เมืองบุรีรัมย์นะครับหน่วยนี้นะอำเภอกระสังนะ อันนี้จะเป็นดอก เอส อี ครับ ยี่สิบสี่นิ้วนะ ข้างละสิบสองดอกนะครับผมรวมกันก็ยี่สิบสี่ดอก อันนี้เสียงกลางก็ แปดตัวนะครับผม แปดดอก วันนี้ก็ให้ชมบรรยากาศรวมๆครับผมนะตามสไตล์ของสมหมาย ชาแนล์นะครับ นี่ฮะ กระเดาจะนับนะครับกระเดาจะนับวันนี้นะร้อนมากครับผมภาษาไทย นี่เก็บบรรยากาศมาฝากแล้วกันครับผมนะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ